สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่ 1 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้เฮากับบ่เว้าหลายนะคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ <laughs> มื้อนี้เสาร์วันที่ 1ค่ะปู่ก็เลยมาติดตามถามข่าวล่ะค่ะปู่
โชคมือมันแล้วตัวนี้
ค่ะ
มือโชคมือมันผู้ คนที่ได้เป็นเศรษฐีแล้วตัวนี้
แม่นค่ะปู่มื้อนี้ล่ะ
ผู้ใดที่ได้เป็นเศรษฐีไหมเนาะมือนี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ก็คือฝันดีได้ล่ะ
โอ้ฝันดีแต่ค่ะปู่
ฝันดีแม่ฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่โต๊ะกับ ตักมันผู้ใดแน่วะ
ค่ะ
หลายคนนะ
ค่ะ
ฝันดีอยู่โอ้ยสิเข้าตัวใดเนาะสนุก
ค่ะ
แต่ว่าฝันคือบ่ได้เป็นตัวแต่ว่าฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่โต๊ะ นั่งแบบเป็นโต๊ะอาหารนะ
ค่ะ
แบบไปสั่งอาหารกินจังซี่แหม
ค่ะ
แต่ว่าผันเป็นต้มปลาได้อละบัดนี้
ค่ะ
เป็นต้มปลา สิมาตัว85หรือ80แล้วนี่ก็เลยเพราะว่าเมื่อวานลงไปมันก็มี80มันมี85ทั้ง70เนาะ
ค่ะปู่
ปลามันก็เป็น7เป็น8อยู่แล้วมันก็ถึงสิมาตัวนี้อยู่บ่แล้ว ปลาขันปลาต้มมันตายแล้วมันก็ต้อง ตายแล้วมันก็ต้องเป็นต้มมันก็ต้องเป็น8เป็น1นี่เนาะเป็น0นี่เนาะ
ค่ะ
มันสิมาตัว นี่บ่จะได้ตัว85ผู้ก็ลงแล้วบ่แม่นบ่
ปัญหาปู่ลงเหรอค่ะ
แสดงว่าขัดแย้งว่ามันมาย่ำซื่อๆกันเลขเข้าแล้วกันเนาะ
ค่ะปู่
คือมันเลขเข้าส่วนตัวกันว่าสันว่ามันได้กินข้าว อยู่โต๊ะนั่งอยู่โต๊ะแบบร้านอาหารแบบไปสั่งกินจังซี่แหม
ค่ะ
มันก็สิบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่เนาะ
ก็ฝันดีอยู่เดะล่ะค่ะปู่
เพราะว่าก็ว่ามันฝันดีอยู่
ค่ะ
ว่าตัวโทรศัพท์นี่จะลืมเด้อ ลงให้เพิ่นเห็นนำอีกแน่ตัวโทรศัพท์ตู้นั่นนั่นใช่โทรศัพท์นั่นน่ะ7337นั่นน่ะ
ค่ะ
อาเทียนนั่นตัวนี้มันฝันแบบ ตื่นขึ้นมามันเป็นจริงที่นะ
ค่ะ
ยันลืมมันนะยัน FC เพิ่นลืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเข่ามันจะเก็บเข่าตัวใดแต่ว่ากับฝันดีอยู่
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าว ร้านอาหารเขาเจ้าสั่ง ต้มปลามาซั่นนี่
ค่ะ
ก็ผู้ใดแน่ดอกจะว่าแห่งหลายคนนะนั่งกินเต็มโต๊ะพุ่นน่ะ
เขาเจ้าสั่งมาสู่กินปู่ได้กินนำเพิ่นบ่คะปู่คะ
ปกติสั่งกินน้ำกันหมดแล้วซุ่มสั่งมาอยู่น้ำกันหลายๆเนี่ย
ค่ะ
สั่งมาแบบคือจะไปสั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารนะ
ค่ะ
แบบสั่งมากินอยู่โต๊ะร่วมกันหลายๆคนจังซี่แหม
ค่ะ
สิบ่แม่นเลขเข้าหรอบ่ปู่ก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ว่ามันเลขเข้าแล้วฝันว่าได้อยู่ได้กินจังซี่มันสิบ่แม่นเลขเข้าหรอบ่ซั่นเด้
ค่ะปู่
แต่ว่ามันบ่ได้เป็นตัวเลขแต่ว่าฮู้ว่าเป็นต้มปลานะ
ค่ะ
ต้มปลามันก็สิมี81 80ต้นตัวเนาะ
ค่ะปู่
เป็นปลาวะก็เป็นนั่นก็เลย
ค่ะ
ปลามันตายมันก็จะเป็น80หรือ81หรือ70ไปสิตัวปลามันเป็น7แม่เนาะ
ค่ะ
ปลามันเป็น7เป็น8เด้
ค่ะปู่
แต่ว่าแฮงบ่ได้จับใส่กันเท่านั้นล่ะว่า78
จับใส่บ่ล่ะค่ะปู่
จับใส่มันก็จะบ่เป็น3ตัวพุ่นบ่7 8 9ไปพุ่นบ่คือ7 8 2ตัวบ่แต่เก่ามันกันมันเป็นเลขสูงมันก็จะไปจังซี่นะ
ค่ะ
จับใส่กัน3ตัวเลยกันเนาะ
ค่ะ
มันเป็น7 8 9ไปจังซี่เลยก็ได้ อันนั้นก็พุ่นจังก็ตัดออกเนาะ
ค่ะปู่
มีปลาแม่ก็สิว่าจังซั่นแม่
ค่ะ
จับ3ตัวไว้จักคู่ก็ได้เนาะ
เก้ามาแต่ไสค่ะปู่
เก้าก็ เป็น จะเก้ากันเป็นฝันดีนี่เป็นปลามันก็ต้องเป็นเก้าเด้
อ๋อแต่ว่าปู่ฝันเห็นเจ้าของนี่เป็นพระบ่คะปู่ในความฝัน หรือเป็นโยมคะ
เอ๊ะ มันบ่ได้นั่นเนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่าเอาน้ำโลดไปเอาน้ำพาโลด
จ้าปู่
เอาน้ำพาโลดเพราะว่ามันต้องเป็นเก้าแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไป กินข้าวเลยจังซี่นะ
ค่ะ
สามตัวก็จังค่อยตัดออกเป็น7 8ก็จังค่อยนั่นแล้วเนาะ
ค่ะปู่
ฝัน มันตัวนี้ล่ะอันเป็นโตนั่นแต่ว่ากันเป็นโตนั่นก็จำบ่ได้เพราะแต่ว่าตอนเป็นแวบเป็นหูเมียขึ้น ว่าเป็นโตอยู่เด้
ค่ะ
มันมีสองตอนอยู่
ค่ะ
บัดตอนเป็นโตนี่ก็จำบ่ได้กันนี่
ค่ะ
แต่ว่าอันเป็นโตนี่คือจังสิเลขสิมาต่ำอยู่เด้ คล้ายๆว่ามัน 01บ่เด้
01บ่ค่ะปู่
เออคิดว่ามันต่ำๆบ่เนี่ยเลขกันเป็นตัวนี่
ค่ะ
อันที่ตะเว้นนั่นว่า ก็เลยหูเมียเพิ่นก็เลยว่าเอ้า
ค่ะ
มันเลขคือสิมาต่ำแท้ได้ว่าอยู่น่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากินข้าวนี่คือสิมาสูงเหรอที่นี่ล่ะผู้ว่า
ค่ะ
แค่ขนาดนั้นก็เอาไว้นำเนาะ01เนาะ
ค่ะ
01นี่ว่ามันอาจเป็นโตเลยล่ะเพราะว่ามันฝันตะเว้นมันฝันเป็นสองตอนนะ
ค่ะ
พูดเลยเอ้ยเลยคือสิมาต่ำแท้ได้ว่าอยู่นะเมียก็จำกับไข่กับข้านะ
ค่ะ
นี่ละอันเป็นโตสิมาว่า01นี่ละอันเป็นโตนะ
ค่ะ
สิมีเท่านี้แล้วเพราะว่าปู่ก็ฝันคำนี้ไหม
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่
ฝันดีอยู่ฝันมาได้กินข้าวนี่ก็ที่ว่ามันเลขเขาแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันเป็นตัวนี่ว่ามันก็มันได้ว่าอยู่ว่าเลขคือมาต่ำแท้ว่าถึงได้ว่าอยู่ตอน วันนั้นที่แรกนะ
ค่ะ
จำได้กับค่ายกับข้างว่ามัน01นี่ล่ะเอ้าได้ว่าอยู่เอาเลขคือสิมาต่ำแท้ได้ว่าอยู่นะ
ค่ะ
ก็เลยนอนไปอีกก็เลยฝันน่ะนะเลยว่าได้กินข้าวกินหยังนี่ล่ะมัน เลขเขาแล้วนี่นะได้ฝันดีนะ
ค่ะ
ซุมลบหมู่บ้านนี่ก็เอาให้เพิ่นเบิ่งนำได้เด้อ
ค่ะปู่
พอซุมลบหมู่บ้านนี่มาฝันตอนคืนนี่ก็คือฝันมาได้กินข้าวสิมาตัวซุมนี่ก็ว่าบ่สร้างนะ
ค่ะ
เอาก็สิมีเท่านี้ละนี่ก็เลยโค้งสุดท้ายแล้ว
จ้าปู่ได้ค่ะ
นะผู้สิอวยพรให้ทั้ง FC แอดมินละมีโชคมีหมานเด้อ
ค่ะ
ได้จับเงินแสนเงินล้านทุกคนทุกคนละได้เฮงๆปังๆ
ค่ะ
มื้อสุดท้ายแล้วดวงผู้ใดก็ดวงดีก็เศรษฐีแล้วมื้อนี้เนาะ
ค่ะปู่
เนาะได้รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะปู่
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลข จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะเอาตัวเลขของปู่นะคะ มี873ค่ะ873 789 85 80 81 70 78 01นะคะปู่แล้วก็ฝันดีนะคะพี่น้องคะฝันว่าเขาเจ้าต้มปลา มาสู่กินว่าสั่นพี่น้องคะเรียกเป็นโต๊ะเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องต้มปลานะคะพี่น้องคะปู่เราก็เลย ให้พ่อแม่พี่น้อง พิจารณาดังนี้แล้วพี่น้องคะตัวเลข บ่ได้เป็นโตแต่ว่าปู่เราฝันดีนะคะตัวเลขบ่ได้เป็นโตปู่เราฝันดีก็เลยนำมาบอกพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งตัวเลขมีเขามีหลุดคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะให้พิจารณาก่อนที่สิลงทุนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาคลิปนี้จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ